<laughs> พ่อแม่เป็นคนต่อต้านแบบว่าการฉีดสารเข้าตัวลูกก็คือฉีดฉ่ำยกซดได้ก็คือยกแล้วจ้ะนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปแบบจริงๆเป็นคลิปที่เอฟอยากทำมาสักพักแล้ว <laughs> อยากทำมาสักพักแล้วแต่ก็แบบกล้าๆกลัวๆ <laughs> ทำนี้มินะ <laughs> มันจะแบบเอ๊ะยังไงนะหรือเปล่านะ นะคะก็คืออยากจะมาเปิดหมดเปลือกว่าหน้าเนี่ยทำอะไรมาบ้าง <laughs> ใช่ มันจะมีหลายท่านไม่ใช่ดิคือส่วนใหญ่อะไม่ใช่คนดูหรอกเอฟเข้าใจว่าคนดูก็คงแบบไม่กล้าแบบว่าคุณเอฟทำอะไรมาบ้างแบบลับๆล้วงๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่มันจะมีแบบคนใกล้ตัวทุกคนที่แบบสนิทกันประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยจะชอบถามว่าเฮ้ยทำอะไรบ้างแล้วแบบดูแลยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไหนๆก็อยากรู้กันแล้ว <laughs> เราจะมาแฉตัวเองให้ทุกคนดูกันนะคะก็ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบลงรูปในอดีตเลยขนาดนั้นทุกคนแบบว่ามันทำใจไม่ได้ว่ะเอาจริงนะ <laughs> นะคะก็ มาเล่า step ก่อนว่า หน้าเนี้ยทำอะไรมาบ้างใช่ปะแล้วก็ปัจจุบันนะดูแลยังไงบ้างนะคะก็อย่างแรกเลยที่ เข้าเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้โครงหน้าเอฟเปลี่ยนเพราะต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆเอฟอะเป็นคนค่อนข้างหน้าบานทุกคนหรือตอนนี้ก็ยังบานอยู่แต่ว่าเมื่อก่อนมันบานแบบเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมอะ นายกท่านหนึ่งก็ท่านหนึ่งเหอะเอฟก็ใกล้เคียงอยู่เมื่อก่อน <laughs> นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสในการดัดฟันนะคะพอดัดฟันปุ๊บ คือเขาเรียกว่าอะไรอะเมื่อก่อนนอกจากไอ้ตรงกรามนี้มันจะใหญ่ใช่ปะแล้วเอฟอะฟันค่อนข้างเหยินเนี่ยอันเนี้ยจะเห็นไหม เนี่ยตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ใช่ปะเมื่อก่อนมันจะเหยินออกมาเพราะเอฟเป็นฟันกระต่ายด้วยทุกคนนี่ เอ๊ะเป็นฟันกระต่าย มันก็จะเป็น feel แบบฟันมันจะไม่แบบโค้งอ่ะมันจะไม่ feel โค้งอย่างนี้ใช่ปะฟันเมื่อก่อนมันจะเป็นงี้จึ๊บงี้ไอ้สองซี่ข้างหน้าใหญ่ๆเนี่ยฟันกระตุยเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาเยอะนะคะฉะนั้น step แรกที่ทำตอนนั้นเลยก็คือตอนวัยรุ่นตอนประมาณแบบมหาลัยอ่ะก็ดัดฟันนะคะพอดัดฟันปุ๊บหน้าเนินมันก็เข่ารูปเข่ารอยใช่ไหมแล้วปากมันก็แบบว่ากลับเข้ามาเข้าที่ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยชื่อคุณหมอมัลลิกายังจำได้อยู่ <laughs> ใช่ที่จุฬานะคะก็ไปดัดที่คลินิกพิเศษที่จุฬานะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณหมอเขายังทำงานที่นั่นอยู่ไหมนะก็ถ้าเกิดใครจะไปตามก็ลองโทรไปเช็คเองแล้วกันเพราะว่าเอฟแบบดัดเสร็จมาก็เป็น10 ปีแล้วอะทุกคนนะคะก็ นั่นแหละสิ่งแรกที่ทำก็คือดัดฟัน ดัดฟันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไอ้ตรงกรามใหญ่ตรงเนี้ยมันก็ยังอยู่ใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นส่วนของกล้ามเนื้อนะคะการดัดฟันคือมันช่วยเรื่องของ ปรับรูปกรามของเราให้มันแบบรืบเข้าที่ใช่ป่ะแต่ว่ากล้ามเนื้อมันก็จะไม่ลดไปฉะนั้นพอเอฟทำงานได้สักแป๊บหนึ่งนะคะก็เก็บเงินฉีดโบท็อกก่อนเลยอย่างแรก <laughs> ใช่ <laughs> เป็นคนดีป่ะ เงินเดือนเดือนแรกไม่ใช่เงินเดือนแรกประมาณเดือนที่2เดือนที่3มั้งก็ฉีดโบท็อกเลยค่ะแม่ฉีดโบท็อกลดกรามนะคะสมัยก่อนโบท็อกแบบโอ้ฉีดรอบนึงก็10,000 กว่าบาทอะแพงมากนะทุกคนสมัยก่อนอะนะคะก็เคยลองมาแล้วทั้งของอเมริกาทั้งของเกาหลีนะคะก็ ถ้าให้เอฟแนะนำนะไม่รู้แบบเป็นความคิดส่วนตัวนะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยฉีดโบท็อกแนะนำครั้งแรกลองฉีดอเมริกาก่อนน่าจะชอบนะคะเพราะว่าฉีดของอเมริกามันก็จะอยู่ได้นานกว่าแต่มันก็แพงกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วหลังจากนั้นน่ะค่อยเปลี่ยนมาเป็นตัวเกาหลีก็ได้นะคะหลังๆเอฟก็ฉีดเกาหลีตลอดเลยเพราะมันถูกเงินกว่า นะคะก็ผลลัพธ์คล้ายๆกันน่ะแต่ว่าครั้งแรกอ่ะอยากให้ลองฉีดอเมริกาก่อนเนี่ยเห็นปะจริงๆต้องไม่เติมนะเพราะว่าเห็นตรงนี้ปะ ตรงนี้มันเริ่มขึ้นมาทุกคนเวลาจับไปแล้วกัดฟันเนี่ย อันนี้รู้สึกด้วยตัวเองในกล้องอาจจะไม่เห็นหรอกก็มันจะเริ่มมีแบบเป็นแบบเนื้อกล้ามเนื้อขึ้นมาใช่ปะคะก็จริงๆใกล้จะต้องไปเติมแหละนะก็รออีกแป๊บหนึ่งสักเดือนหน้าแล้วกันกำลังดีนะคะก็เป็นอย่างที่2ที่ทำมาก็คือการฉีดโบท็อกกรามเป็นประจำนะคะ <laughs> ใช่ฉีดเป็นกิจวัตร <laughs> เป็นแบบกิจอะไรช่วงนี้เขาจะมีแบบว่า เป็นแบบเป็นกิจธุระหรืออะไรสักอย่างที่เขาแบบว่า ช่อโกงเป็นกิจประจำอะไรสักอย่างนั่นแหละก็ประมาณนั้นอันนี้โบท็อกเป็นกิจประจำ <laughs> นะคะก็นั่นแหละก็ทำประมาณนี้มาเรื่อยๆนะคะก็ หลังจากนั้นก็ถามว่ามีบำรุงหน้าบ้างไหมไม่ค่อยมีเป็นคนขี้เกียจไปคลินิกบำรุงหน้าทุกคนคือตอนวัยรุ่นน่ะก็มีไปบ้างนะทำไอออนโต้ทำแบบกด AHA อะไรก็มีบ้างเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าพอทำงานก็แบบขี้เกียจไงก็เน้นทาครีมอย่างเดียวฉีดโบท็อกนู่นนี่นั่นแล้วพออายุใกล้จะ30มันก็เริ่มมีริ้วรอยแบบตรงหน้าผงหน้าผากอย่างงี้ใช่ปะ ก็ไปฉีดแบบริ้วรอยนะคะ maintain ริ้วรอยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆจะเป็นคนมีแบบใต้ตาแบบชัดมากถุงใต้ตาเอฟชัดมากเพราะเอฟเป็นคนตาโตตาโตเสร็จปุ๊บเอฟเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะฉะนั้นนะเอฟก็เลยแบบมีถุงใต้ตาชัดมากตอนนั้นถึงขั้นแบบคิดว่าแบบแม่เสียตังไปผ่าตัดถุงใต้ตาออกดีไหมนะ บ้านอยู่ใกล้เลอลักด้วยสิ <laughs> ใช่บ้านอยู่ใกล้เลอลักด้วยสิยังไงดีนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยถุงใต้ตาเนี้ยมันช่วยได้ด้วยการแบบลองจิ้มโบท็อกดู คือปกติอะเวลาเราจิ้มเขาเรียกอะไรตีนกาจะจิ้มตรงนี้ใช่ป่ะทุกคน3จุดใช่ไหมคะฟังแบบความเชี่ยวชาญฉันฉีดทุก4เดือน <laughs> ก็เลยแบบค่อนข้างเชี่ยวชาญแล้วคุณหมอเขาก็เสริมตรงนี้ให้แบบแถวๆเนี้ย จึ๊บไปนิดนึง ถุงใต้ตาหายอะแม่เอาดีๆเนี่ยเหลือเป็นแบบทุกวันนี้ก็แบบ feel dolly eye แต่เป็น dolly ที่แบบใหญ่หน่อย <laughs> แต่น้อยกว่าตอนเมื่อก่อนเยอะเอาจริงๆอันนี้คือน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนคือตาเหมือนแบบตาเหมือนกบเคโลอ่ะที่แบบมันเป็นกลมๆอ่ะแล้วก็มีถุงใต้ตาอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะคะก็ อันนี้ลองไปปรึกษาคุณหมอได้นะคะก็ทุกวันนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะแล้วก็รู้สึกพอใจแล้วไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรแล้วลำบากลำบน นะแล้วก็ พอหลังจากนั้นก็เริ่มมีอยากมีการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็หน้านี้มีฟิลเลอร์ตรงไหนบ้าง <laughs> นี่พ่อแม่ห้ามดูเลยนะ ด่าฉันกระจาย <laughs> พ่อแม่เป็นคนต่อต้านแบบว่าการฉีดสารเข้าตัวลูกก็คือฉีดฉ่ำยกซดได้ก็คือยกแล้วจ้ะ นะคะ หน้านี้มีฟิลเลอร์ตรงไหนบ้างทุกคนทาย ถ้าเป็นคนเชี่ยวชาญก็จะทายถูกนะคะ ก็หนึ่งเลยแน่นอนคือใต้ตา เพราะอย่างที่บอกเอฟเป็นคนเป็นภูมิแพ้ ฉะนั้นใต้ตาเอฟจะลึก ลึกเป็นแบบเหวอะทุกคน คือมันไม่ได้แบบเป็นเนินแบบเนินทรายสวยงามอย่างเงี้ยมันเป็นเหวอะนะมันก็จะใต้ตาลึกลงไปนะคะ ก็มีฟิลเลอร์ใต้ตา แล้วก็ตอนหลังพอเริ่มแบบอายุเยอะขึ้นใช่ไหมไอตัวแก้มเราตรงเนี้ยมันก็จะตอบลง มันจะแบบถูกเหมือนถูกดึงลงอะ ไขมันมันหายไปใช่ปะก็จะมีฟิลเลอร์ตรงนี้ตรงหน้าแก้มให้มันแบบดูเหมือนเป็นแก้มส้ม ก็ช่วยให้หน้าดึงขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราดูแบบสดใสดูไม่ง่วงนะคะ แล้วก็ เมื่อประมาณปีก่อนเกือบ2 ปีได้ละมั้ง เคยคุณหมอแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์ขมับนี่ตรงนี้นะคะ ก็ป่านนี้มันคงสลายไปหมดแล้วแหละฟิลเลอร์ขมับอ่ะเขาบอกว่าแบบมันจะทำให้หน้าเราดูเต็มขึ้นแล้วดูแบบไม่โทรมนะคะ ก็ฉีดฟิลเลอร์ขมับด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ แน่นอนร่องแก้ม เนื่องจากเนี่ยข้างในเอจะชัดกว่าข้างนี้ใช่ปะร่องแก้มอันนี้ฉีดมาประมาณเกือบปีละประมาณปีหนึ่งก็ค่อยเติมไม่อยากฉีดบ่อยทุกคนฟิลเลอร์อย่าฉีดบ่อยแล้วก็ฉีดให้มันพอดีพอดีนะไม่งั้นหน้าคุณจะดูปลอมหรือทุกวันนี้หน้าเอฟดูปลอมแล้วเอฟก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันแต่มันเป็นปลอมจุดที่มัน happy อยู่อะ ไม่ได้แบบเป็นแบบปลานกแก้วอะทุกคน นะก็แนะนำว่าเอาแต่พอดีใครไม่มั่นใจก็ฉีดนิดนึงก่อนนิดนึงแล้วรอมันเข้าที่แล้วก็แบบค่อยไปเติมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแบบอัดที10 ซีซีอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ <laughs> นะคะก็นั่นแหละ ฉะนั้นตรงร่องแก้มนี้ก็คือขาดไม่ได้จริงๆก็ควรเติมตรงนี้นิดนึงแต่ว่าก็ยังได้อยู่ยังไม่ได้ดูแย่นะคะก็เหลือเขาเรียกอะไรอะเหลือตำหนิไว้บนหน้าเราบ้างหน้าเราจะได้ไม่ดูปลอมเกินไป <laughs> ใช่ นะแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งคือเอฟอะเป็นคนแบบคือเมื่ออย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนกรามเอฟใหญ่ใช่ปะแล้วพอเอฟฉีดตัวโบท็อกลดกรามเนี่ยก็เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะผิวหน้าเราอะมันเคยยืดอยู่แล้วมันก็หดลงไปนะแล้วพอแก่ลงอะพออายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยแก้มมันก็เลยเหมือนจะห้อยทุกคน อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเวลาพูดเวลายิ้มอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าเกิดเอฟแบบหุบปาก เห็นไหม ตรงนี้ มันจะมีตรงนี้เห็นไหม อันนี้นิดนึงเพราะว่ามันผ่านการทำอะไรมาเยอะแล้ว อันเนี้ยตรงเนี้ยก็เคยลองหลายวิธีมากเคย ร้อยไหมจนหมอบอกว่าแบบเอฟมันไม่มีที่ให้ร้อยแล้วพอเถอะอย่างเงี้ย <laughs> ใช่เคยร้อยไหมเคยทำ Ultraformer มันก็ขึ้นแต่มันไม่ได้ขึ้นสะใจแบบที่เอฟอยากได้จะไปทำ Ulthera มันก็แพง <laughs> ใช่จะไปทำ Ulthera มันก็แพงแล้วก็แบบตอนหลังก็มาเจอวิธีที่เหมาะกับชีวิตที่สุดก็คือคุณหมอเขาเหมือนแบบดึงให้ใช่ป่ะทุกคน เขาจะดึงให้ดึงขึ้นไปอย่างงี้ซึ่งไม่ได้ทำมาสักพักละจริงๆควรจะเริ่มทำอีกแล้วเพราะว่ามันเริ่มห้อยกลับมาเขาดึงให้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะฉีดฟิลเลอร์แบบข้างใน ฉีดฟิลเลอร์ดึงดึงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบฉีดตรงเนี้ยแล้วก็แบบล็อกเอาฟิลเลอร์ล็อกไว้อะเอฟไม่รู้ในเชิงลึกมันคือยังไงเหมือนกันนะแต่เขาเรียกว่าแบบเหมือนเขาเรียกฟิลเลอร์ดึงหน้าทุกคนมันก็จะขึ้นไปปึ๊บ แต่ข้อเสียของการทำแบบเนี้ยก็คือถ้าเกิดอย่างเอฟอย่างเงี้ยเอฟเป็นคนซีเรียสเรื่องแบบเรื่องหน้าบานใช่ปะมันก็จะได้หน้าที่แบบเป็นทรงสตรอเบอรี่อ่ะที่แบบมันขึ้นไปเหมือนคนร้อยไหมเสร็จใหม่ๆอ่ะ นี่เราคุยกันแบบว่า real มากนะ <laughs> real มากเลยนะ นะก็ อย่าเอาไปเผยแพร่เยอะแล้วกันเขิน <laughs> นะก็นั่นแหละมันก็จะมีความแบบหน้าเป็นทรงสตรอเบอรี่ซึ่งแบบจริงๆเอฟไม่ค่อยชอบแต่ว่าก็สำหรับเอฟคือมันเป็นวิธีการที่ทำให้ตรงเนี้ยมันแบบมันตึงขึ้นมาเยอะสุดแล้วในความรู้สึกเอฟนะคะก็อย่างที่บอกเคยลองทำเนี่ยร้อยไหม Transformer ไม่ใช่ Transformer นี่เขาเรียกอะไร Ultraformer Transformer ก็มาวะนะก็ทำ Ultraformer นะแล้วก็ ตัวฟิลเลอร์นี่แหละที่เคยทำ3ตัวเอฟรู้สึกว่าการฟิลเลอร์ดึงขึ้นไปแล้วล็อกไว้เนี่ยมัน work สุดนะคะก็นั่นแหละ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเดี๋ยวจะต้องทำอีกเพราะว่ามันเริ่มแบบห้อยลงมาแล้วก็แบบพอเดี๋ยวนี้มันมีแบบดึง Foxy Eye ใช่ปะแต่เอฟกะว่าแบบรอแบบแก่อีกนิดนึง <laughs> แก่กว่านี้นิดนึงเอฟจะไปดึงแบบฟึบ Foxy Eye เนี่ยมันไง เนี่ยเหมือนดาราหนังจีน <laughs> นั่นแหละจะทำให้มันแบบพอดีพอดีให้มันดูธรรมชาติอะนะคะก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่เอฟทำนะคะนอกจากนั้นหรอมันจะชอบมีคนมาว่าแบบเอฟฉีดวิตามินผิวเว้ยซึ่งเอาตามสัตย์จริงเลยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยฉีดเลย นะไม่เคยฉีดเลยแล้วก็ มีล่าสุดเนี่ยแหละไปหาคุณหมอแล้วเขาก็จะมีแบบโปรประมาณว่าถ้าโอนจองคิวก่อนก็จะได้แบบวิตามินผิวฟรีอีนี่ก็อยากลองไง <laughs> ใช่อยากลองก็เลย โอนจองไปนะคะแล้วก็นั่นแหละได้เป็นโปรโมชั่นวิตามินผิวฟรีมาทุกคนแล้วก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้ฉีดแต่ถามว่าฉีดแล้วรู้สึกชอบไหมก็รู้สึกว่าผิวก็ใสขึ้นแต่ว่าถ้าตามจริงมันต้องฉีดแบบบ่อยๆใช่ปะซึ่งเอฟอะก็ขี้เกียจจะไปฉีดบ่อยๆอีก ก็เลยกลายเป็นว่าจะได้ฉีดก็ต่อเมื่อได้รับโปรโมชั่นโอนจอง ใช่ นั่นแหละ ก็แล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้ฉีดมาประมาณแบบโอ้โห 7-8 เดือนแล้วละมั้งนะคะ ก็นั่นแหละเป็นอันที่แบบเคยทำแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำพอรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต้องการความขาวไปมากกว่านี้รู้สึก happy กับผิวตอนนี้ของตัวเองอยู่นะคะ ก็กินวิตามินอ่ะใช้วิธีแบบกินคอลลาเจนกินวิตามินซีนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็อาจจะแบบทา whitening แล้วเอฟไม่เป็นคนไม่ทากันแดดตัวด้วยนะเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะกันแดดตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยทานะคะทาแต่กันแดดหน้านะก็นั่นแหละก็ดูแลประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นครีมตามปกติถ้าเป็นพวกครีมเนี่ยเอฟก็จะเน้นเรื่องแค่เรื่องความชุ่มชื้นเพราะเอฟรู้สึกว่าต่อให้ครีมมันจะแบบ มันจะโฆษณาว่ามันจะแบบดึงริ้วรอยเราได้ยังไงเติมเต็มได้ยังไงแม่งสุดท้ายจะมามันก็มาทุกคนเอาจริงๆ สุดท้ายจะมามันก็มาฉะนั้นเอฟก็เลยแบบ ตัวผิวเนี่ยก็คือเน้นเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลักนะคะเพราะหลังๆเอฟก็หน้าแห้ง นะคะแล้วก็เรื่องริ้วรอยก็ไปฉีดเอาใช่ <laughs> คือครีมคุณจะได้เหตุผลแบบว่าด้านแบบชะลอแก่หรืออะไรใดๆก็ตามอีฉันก็จะไม่สนใจอีฉันเอาแค่ความชุ่มชื้นแล้วก็เรื่องของริ้วรอยฉันก็ไปจิ้มเอาจ้ะ ง่ายสุดนะคะก็ประมาณนี้แหละทุกคนคือสิ่งที่ทำถือว่าเยอะไหม สำหรับตัวเองก็รู้สึกว่าก็ทำเยอะอยู่นะรู้สึกว่าก็มาไกลอยู่นะ <laughs> นะก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนก็มาแชร์กันได้หรือมีใครอยากให้เอฟแบบว่าลองทำอะไรเกี่ยวกับนี้ตอนเนี้ยสิ่งที่เอฟรู้สึกว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้อะแก้ปัญหาได้แบบเขาเรียกอะไรคือต้องไปฉีดฟิลเลอร์เท่านั้นน่ะมันก็นะก็มันในจุดนี้แหละที่เอฟรู้สึกว่าแบบอยากหาวิธีดีๆก็คือรู้แหละว่าแบบ Ulthera มันน่าจะดีเนี่ยมันแพงไงทุกคน นะหรือมีคลินิกไหนอยากจะสปอน ก็ทักมาได้วิวน้อยนะ <laughs> แต่สู้ นะก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนก็ มาแชร์กันได้ว่าอยากให้เอฟทำอะไรเพิ่มเติมถ้าเอฟไม่ขี้เกียจเอฟก็จะทำตามนะเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนขี้เกียจทุกคนนั่นแหละนะคะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F นะคะแล้วก็มีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ